กิต Three Man Down ภาพล่าสุด แฟนๆแห่เป็นห่วง วอนหยุดพัก งดรับงาน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ทางต้นสังกัดของกิต ศิลปินหนุ่มวง Three Man Down ได้ออกมาเปิดเผยอาการป่วยของกิตว่า ขณะนี้ตัวเขานั้นมีอาการป่วยที่จอประสาทตา สูญเสียการมองเห็นตรงกลางภาพ หรือที่รู้จักกันในโรค Vogt-Koyanagi-Harada disease (VKH) จึงต้องหยุดพักการแสดงในสถานบันเทิงจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 เพื่อหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น อากาศถ่ายเทไม่สะดวก เพื่อป้องกันการติดเชื้อ แต่วงยังสามารถขึ้นแสดงใน Music Festival ต่างๆ งานอีเวนต์ และงานแสดงกลางแจ้งที่มีระยะห่างจากผู้ชมได้นั้น โดยหนุ่มกิตเคยเล่าเอาไว้ว่าต้องทานยาสเตียรอยด์วันละ 12 เม็ด 6 เช้า 6 เย็น ตามน้ำหนักตัว จนเห็นภาพดีขึ้น จอประสาทตาบวมลดลง และที่สำคัญยังไม่เกิดการอักเสบที่จอประสาทตา เพราะมารักษาทัน ดวงตายังปลอดภัย 100% แต่ที่ยังมืดเพราะมีน้ำไปสะสมตรงนั้น ทำให้ภาพที่เห็นมันมืดนั่นเอง ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา วง Three Man Down ได้ขึ้นโชว์การแสดงในงานอีเวนต์ Grand Opening Central ชิดลม โดยจะเห็นว่าดวงตาและใบหน้าของนักร้องหนุ่มบวมจนเห็นได้ชัด ซึ่งคาดว่ามาจากการที่ตัวยาสเตียรอยด์ แต่อย่างไรก็ตาม กิตยังคงโชว์เสียงร้องได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีแฟนๆบางคนเข้ามาส่งกำลังใจให้หนุ่มกิตกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังบอกให้หนุ่มกิตนั้นหยุดพักรักษาตัวเองก่อน เพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็ขอให้คุณกิตนั้นหายไวๆค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ